พลังงานแห่งความดี ชีวิตอยู่ที่เราเลือกเอง ผู้หญิงสองคนมาพบกันณที่แห่งหนึ่ง เขาได้พูดถึงลูกสะใภ้ในมุมมองที่ต่างกัน หญิงคนแรกนั้น พูดว่าลูกสะใภ้ของเธอไม่ได้ดั่งใจเลย ทำอะไรก็หงุดหงิดงุ่นง่าน ทำอะไรก็ดูติดติดขัดขัด เวลาอยู่ใกล้ด้วยแล้วไม่มีความสุข อยากจะให้ลูกชายของตัวเองเนี่ยเลิกกับ ลูกสะใภ้คนนี้เหลือเกิน ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนี้ก็ถามผู้หญิงคนหนึ่งว่าแล้วเธอล่ะมีลูกสะใภ้เป็นยังไงบ้าง ผู้หญิงคนนี้ก็หันไปยิ้มแล้วก็พูดว่าลูกสะใภ้ฉันดี ลูกสะใภ้ฉันมีน้ำใจ และลูกสะใภ้ฉันเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าคุณที่กำลังช่วยเหลือ นำน้ำเสิร์ฟให้กับแขกในงานนั่นเอง ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นคนแรกก็เลยพูดว่า ดีจังเลยเนาะไม่เหมือนลูกสะใภ้ฉันเลย คุณทำยังไงหรอ คุณถึงได้ลูกสะใภ้แบบนี้ ผู้หญิงคนที่สองก็เลยตอบว่าสิ่งที่ฉันทำก็ไม่ทำอะไรมาก แค่ทำตรงกันข้ามกับคุณ นั่นก็คือไม่ไปมองเขาในแง่ร้าย แต่ช่วยส่งเสริมเขามอบความรักให้เขาทำดีกับเขา เขาก็จะมอบความรักความดีให้กับฉันเท่านั้นเอง ฉะนั้น เรื่องราวต่างๆในชีวิตเนี่ยอยู่ที่เราเลือกมองในการที่ใช้ชีวิตอย่างไร เรามักจะโทษคนอื่นว่าคนอื่นนั้นไม่ได้ดั่งใจหรือไม่ดีดั่งใจเรา แต่แท้ที่จริงบางทีใจเราเองต่างหากที่ไม่ได้มองดูผู้อื่นหรือเปิดใจผู้อื่นในการ มองด้านดีของเขา เมื่อเราเห็นสิ่งดีๆเราช่วยเขาส่งเสริมและเราทำดีกับเขา เขาก็จะทำดีกับเราตอบเท่านั้นเอง อนุโมทนาทุกท่านกับการรับชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีเจ้าสุนัขน้อยเขามาแอบดูด้วยนะ